บ่เห็นสับบัดนี้
แม่ย่าก็หนาวใส่วอร์ม
ไปออกไปซะก่อน
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง กินบ่เอามากิน
อาญาป้อนญาป้อน
หัวยังอะนะ หัวยังลูก
หัวกระปูบ่
หัว
กินต้มไข่บ้าน ต้มไข่ไก่บ้านพี่น้องเอ้ย
มันเห็นหยังเนาะมันเห็นหมาน้อยนะบ่จัก
เออเพิ่นส่องเห็นหมาน้อยแล้ว
หัว <laughs> เพิ่นว่า
<laughs>
ไม่ใช่ลูกหมาเด้
สองสาวก็ไปเรียนแล้ว
สิย่างกันไปแล้ว เบิ่งชงมันคือลามที่ชง มันสิ ของตีนน่ะ
ค่ายแล้วให้คำยัง
คายบ่ ไปสิป้อนอีก
จังไงจังก่อนอีก
มันอันนั้นซะก่อน
ย่างดูย่างจ้าให้ย่าเบิ่งดู
ย่างมึงดูฮะสิเบิ่งดู
เมื่อวานนี่ย่างแต่หน้าบ้านพี่ได้
ไปติ
หอดชุดกลางบ้านป้าถอเก่งอีหลีเมื่อวานนี่ เขาย่องแห้งกับแห้งกันแทบสิวิ่งเลยนะ
คนมักย่องบ่นี่
ฟันเอาเพิ่นแล่นได้แล้วเว้ย
เมื่อคืนนี่ฝันสยองอีก
เบิ่ง รองเท้านี่
อาจจะนอนบ่หลับ
ไป
พอเข็มหันจะย้องเพิ่นว่า
เป็น มันจะย่องอะไร
เห็นผีบ่
บ่ ฝันว่า ไปส่งสการ
พูดเอาอีกแล้ว
ไปสิฮอดกองฟอดเพราะว่า ผีอยู่ในโลงแล้วตกปุ่นออกมา
<laughs>
ว่านี่มันเป็นเพจโอ้ยมันกวนบ้านกวนเมืองจนว่าบ่อยู่ ตามมาที่รอนี่ผีตัวนั้นนะ
ถามเจ้านะ
มันตามซาว่าภูเขาไปอันนั้นนะ
ไปส่งมันนะ ก็ยังสิเบิ่งนางผีเนาะ ใช่แล้วมั้ย
บ่จักหายบ่จักห้อง
อย่าเนาะ กินกับบุกินนะเอาขึ้นไป
เห็นมันอย่างอยู่โยงโยงอยู่เมื่อกับเมื่อน้ำลังน่ะ
มึงกูชี้มึงก่อน
เอาไว้ซะ
มึงบ่อยากอยากมึงสิ
เพิ่นบ่กิน คือว่าแล้วกินนมเบิดเบิดแล้วนมเพิ่นน่ะ
มึงบ่อยาก ง่ายเบิดแล้วจะไปกวดเป่าที่
บ่มันกินเบิดบ่
ยังอีกน้อยหนึ่ง กินยาเอง ทิม ถ้าบ่กินก็ทิมให้มา เก็บมาใส่ปากอีกแหละ
ใครอ่ะเก็บโอ้ย ย่างให้เบิ่งดู
อันยางจ้ะยางก็ได้ลูกยางก็ได้ลูกดูฮะ
ย่างให้ย่าเบิ่งนะ
ว่าแม่อยากเบิ่งทำยางเด้ ลงดู ยางเป็นอยู่
แป้นน่ะบ่ปานใดผู้ดื้ออันตอนเฮาอันปูพื้นผู้ ระเบียงบ้านผู้
ว่าหัวสิเซ่เลยเฮ้ยบัว
ย่างให้เบิ่งดู
มะกอกมีอยู่แหละ
มีหั้นแหล้วมันย่างเอามา
อ้าวไปติดน้ำหมอน่ะ บ่มีติดน้ำหมอกระชึ่งน่ะ
เก็บขาตู้แล้วย่างบ่
บ่ได้เก็บ คือว่าบ่ได้ต้องคำแล้ว
กินกับหญ้ากินข้าวเจ้ากับหญ้า
เบิ่งพระเจ้า เบิ่งเลาะเลย
แล้วแล้วป้าลุงนี่ แซ่บๆเสียดายแต่บ่มีข้าวขัวเบิด บ่ได้ขัวซ้ำบ่ฮู้ว่ามันเบิด จ๊ะเอ๋สวัสดีครับ
พี่พี่พี่ ไม่หัว
กินข้าวจากกับแม่ กิน ยามมื้อแลงเด็กน้อยเขาป้อน
อืม
กินข้าวแล้วบ่จักเนาะมาก็ได้
ได้กินดอกหักที่มือตา
มากินมากินข้าว
ไปล้างมือซะก่อนที่จอดเขาตีมือเบิ่งเด้อมึงยอมเด้อ
ยังไงคนรอ กินข้าวเด้อป้าลุง
ไก่ลูกยิ้วสะ
สบายดีป้าลุง สุจ้าป้าลุง ทุ ทุเลยแม่ไปเถอะ เฮ้ยนี่ทุทุ
หัวควรซะ
กินอะไรเนาะ กินอะไรอย่างกินบักถั่วนี่เออถั่ว ป้าก่อนป้าป้าก่อน ใกล้ๆกับอันตัวดิบตัวอันมันอันซุกอยู่ จังหั่งน่ะยังบ่ทันฮู้
งัวใหญ่งัวน้อย งัวเต้งหัวหยาดนะเนาะ
ใส่ไฟอยู่ติ
มันต้องงัวใหญ่เขาคอมันสูง
หาน้ำกัน
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวเพิ่นกันหมักถั่วบ่ฮะ ไปนอกกันหมักถั่วเนาะ ข้าวคั่ว
กรอบกรอบแล้วของเฮา ถั่ว กรอบกรอบแซ่บๆเลย
มาหากบอยู่เนาะแถวนาแสดงว่าเขาเคยได้
ไป
แถวเพื่อนกันหมดแล้ว
เขาเคยได้อยู่ว่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปหากับอีแม่เหรอ
เพิ่นกระตา
ห้องไปบุญเนาะฮะ
เพิ่งบ่
ห้องไปห้องนั้นเลย
คิดว่า
เขามาแต่ว่าเขาเคยได้อีนี่
พวกเขาเขี่ยแถวเขาลูก
เขาเคยได้ใช่ไหมแล้ว หายใต้เนี่ยเขาพูดได้เนี่ย
อะไร
หายปักท่ามันเขาลุกนะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
แค่ขั้นแค่นี้นะ
เขาเลยหยามอ่ะ
ก็เข้าไปได้เข้าไปหยามเนาะ
เครื่องตาเป็นแบบอะไรแล้วเครื่องตา ทำตามคือโจ้น่ะเออ
นี่จะครบว่าซะอ้าวเอาใช้ไม่เขา น้ำหน้าที่เจ้าได้หรือเปล่า มันอันนี้มันเขาเบ้าเขาพูดก็เบาอยู่ใช่ ไอ้ที่บูจะเบาอยู่มันคือไปก็เห็นแล้ว
มันเป็นตะหยามขนาดนั้นเนาะ
หืม
มันเป็นตะหยามขนาด
มันเป็นแบบ ต่อไปมันก็นอนอยู่แล้ว
มันจะคือตะเวนนี่ตะเวนนั่นเบ้าอยู่มั้ย ก็จะเบาอยู่ คุณลงไปก็เห็นโลด
มันตุ้ยมันดุดน้ำขี้ต้มเหรอ
มันอยู่ตะกี้พะเนาะ แต่ขี้ต้มเหลือพะเนาะต้มเปียกพะ
คุณว่าคุณแล้วเจอหูได้แล้ว
ไก่มันเพียเลยมันเป็นเนี่ย มันจะไม่เห็นตาเขาใช่ไหมบ่ แล้วมันเกลือมันเห็นตาบ่เนี่ย ไอ้หัว
ไม่ใช่กินเหรอเอามา มาตักนะ
คือเยอะนะ
หัวเจอสมุนไพร
ดูชื่อไหม แต่ให้ยายอุ้ม พ่อมันบ่อยากไปหาไปเลย ยามกินข้าว
ก่อนไม่เห็นตาเพิ่นนี่นะ
ให้มันมา คือดุเลยนี่ โน่โน่ มันหูแล้วหายมันแห้งจะเห็ด
มันบ่ฮู้จักคันว่าให้เฮ็ด
เอ้ยไปเอามักแตงค่ะ
ไปนู่นๆสมันให้เฮ็ด
แม่ก็บอกว่าให้มันเห็ดเนาะ
หอยใจยาไม่จักเด้อให้มันเฮ็ด บ่ปากมันยาเอง
อืม ใช้รอบงาน
ลมหนาวอยู่ตอนนั้น หนาวสิบุญนนโพนบ่
อืม
หมอเราจะนักทอด
มาหกกันเลย หกคำเลยบ่ ว่านี่ มันที่3เขาเริ่มเปิดงานเนาะ
เปิดวันที่8หรอ เอาไปได้
บุญบัตร น้าของไผ่เพิ่งได้ใช่ วันที่7
ที่7
เดือนนี้เดือน3นี่
จะหอดเลย
ที่ห้องบอก
อืม ฮอดแล้ว
กล้องบอกกล้องบุญเขาออกมาเต็มศาลาเลย
ลูกแคน แม่สิง
แม่ไปบอก
ยังไม่ไปหรอก
ไปเบิ่ง
จะอยู่ไปเบิ่งบ่
นะเขานี่บ่ไปนั่นทีเลยจ้ะหนูบ่ไปขนาดที่
เราไป
เราบ่อยากไป
เอาบ่พาไปด้วย
อืม
อ่ะ ให้มู
แล้วเขาแจ้งบ่อยากไป มันแจ้ง มันอยากนอน จะนั่งง้องลงกับสิรับไปทำไมไกลถึงถึงเนี่ย
นอนเพิ่งนอนพักหน่อยนะ
จะเอาผักกระเดามาป้อน
กิน ต้องกิน
ถึงเอาผักกระเดามาใส่ปากฮะ ซื้อมือขึ้น
น่ะ
สิลงเดินน้องเฮียนนะลง
นั่งอยู่นะ
อ่า
อันนี้บ้านน้องคอยมีไกลเดินโรงเรียนบ่
หน้าวัด
จักกูเห็นวัดไปทางไหน
ทำไง
ไม่ ขึ้นเลย
ดูเพื่อนอย่างเนี้ยวัด
เงี้ยไป
แล้วของไผ่ไปปั่นข้างบ้านน้องคือลูกไปได้บ่
หน้าโค้ง
มันโป่งแห้ง
มันคือสีสว่างอ่ะ
ที่ว่ามันตรงถูกป่ะฮะ
วิกลัวอะไรกับแม่บ่เนาะ
พาไปใช้ในกระหาถูกป่ะ
ไปทางกิโน่กับทางลัดก็มากถึงครึ่งครัวหน่อยเด้ไก่ขนองมาหน่อย
อันนั้นบ่ โอ้ยโอเค
ถูกเกือบมั่ว เห็ดมันยังสิย่อถิ่นจะไป
บ่ดื้อบ่ดื้อ
ให้แล้ว
โน่โน่โน่
อืม ดื้อได้เลย
มันคิดได้พอว่าเนี่ยมันคิดมันจะเห็นอะไรวะมันคิดว่า
ไปเล่นอู่ไปให้เล่นอู่ฮะไป
ไปดู
เล่นอู่ไป
ไปบ่งหมาไป แต่หมาเด้
ไปแล้ว
หูจักรถหรอ
มันจะเอาหมวก
หูจ้าคนหาย
ไปหมาน่ะ เขาไปหมาไป
เอาเขาให้มา ให้มาโดดเด้อ จักหน่อยแล้วมักโดดที่โดนเขาเบื่อแหละมึงมัน ไปทั่วที่อะไรวะเนี่ย
มันจะตายอยู่ดอก นึกอะไร
มันไม่ขึ้น
เป็ดในหลังไปแล้วนี่ให้หน้านี่
มันก็ยามกลัวมันได้กินข้าวเนาะ
งามเพิ่น
มันก็หาอยู่หากินเนาะ
มันบินขึ้นมาแต่ตัวบินได้ตัวบ่บินบ่ได้ก็คอยย่างว่า มีแตะผูสองตัวบ่ บินบ่เป็นขโมย บินได้ก็บินมาตกเช้าเมื่อยไปอีก เห็นบ่มานะครับ
มันได้อิ่มกูมึงมันก็ไปแล้ววะ มาให้มันยังกิน
ไปเกาเพิ่นเล่นมะกุ้งเนาะ อันช่วงมีงาน หมอลำ ในช่วงเพิ่นยังเห็นหุ่งเนาะ
สวัสดีพี่น้องตอนน่ะ
นอนเบิ่งบ่อยลึกเอ้ยบ่ได้ไปเป็น ไปเธอไปเป็นอีกอย่างหนึงแล้ว
เป็นได้เลย จะเอาครัวไปให้มาอีกหรือเปล่า ไปเลยไป ครัวไปให้มา
มาบอกกินมาสวยเลย
กล้วยมุกกินนะกล้วยยังมีชิดอยู่
มันจะไปเห็นอะไรกัน
ก็ถือให้มาเท่ากัน
แต่มาเด้อให้มากินเด้อ
ขาวอันน่ะว่าเจ้าขาวชูมันเจ้าคือขาวงามเลย
ขอทิ้งสอบละสอบดำสอบมึง
ขาวชูนี่แซ่บเลยคนสีปลามันบ่
อ่ะ มันสนหัว
เพราะว่าเขาสูงแข็ง มากินผักเฮ้อ
ข้าวเตี้ยแดง
ข้าวเตี้ยแดง ข้าวขาวผู้แข็ง
ขาวแข็งน่ะ มันมาเบิ่งแล้ว มันหลายปีแล้วมันแข็ง เขาเบิดยังเบิดยางอยู่
ปีนี้ใส่โน่นบ่ข้าวสูง
เออ จะใส่โน่นก็ใช้ ทำมีน้ำอยู่
อันนี้ให้ใหญ่ๆ นี่ก็ได้
ดูลง ยันทำมีน้ำอยู่
พ้อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุง บ๊ายบาย